เวลาผู้ใส่นะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับเดี๋ยววันนี้ครูได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามามีส่วนในการเตรียมการฝึกอบรมลูกเสือที่จะเข้ากิจกรรมของ Scout Go Solar ประเทศไทยนะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาประกอบจาน เขาเรียกว่าจาน จานพาราโบลิกนะครับอ่าลงมือกันเลยครับมีผู้ร่วมงานอยู่หนึ่งท่านครับเป็นอาอาจารย์ชัยรัตน์ดีจ้อยนะครับเดี๋ยวท่านจะมาร่วมกันทำตรงนี้ครับอ่าโอเคลงมือเลยคุณครูชัยรัตน์ <laughs> เราจะประกอบกันเป็นส่วนๆส่วนๆเนาะอุปกรณ์ก็จะมี ตัวประแจนะครับ ประแจแล้วก็เป็นน็อตเราจะใส่ตัวเมียไว้ทางด้านขวานะ เอาเอาเป็นที่ๆไปใช่ไหมอ่าอีกท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์ ชาญศักดิ์นะครับอาจารย์ชาญศักดิ์เป็นผู้ประสานงาน ของ Scout Go Solar
ด้านตรงปลายเลยครับตรงปลายสุดเนี่ย
ประเทศไทย นี่นะ
อ่า จะได้อยู่
อันนี้คือยังไม่ต้องล็อกแน่นใช่ไหมคุณน้อง
ยังไม่ต้องล็อกแน่นเพราะเดี๋ยวต้องขยับอันนี้ใส่อันนี้
โอเค
ดูนู่นอยู่ที่ที่ที่ไอ
อ๋อ
อ่ะไอมา
ไปด้านนู้น
ทำเอาไว้
อ๋อ
<laughs>
โอเค องค์ประกอบค่อนข้างครบแล้ว
อันนี้เราก็สวมลงไป หามุมเพื่ออย่าให้มันติดตรงนี้แล้วก็เอาตัวน็อตเนี่ยร้อย
ร้อยไปในนี้
ครับ
ร้อยเอาด้านไหนไปด้านไหน
ก็ตัวผู้อยู่ด้านใน
ตัวผู้อยู่ด้านในตัวเมียอยู่ด้านนอกเพื่อง่ายต่อการไขออก
เวลาเรา การถอด โดยเฉพาะตรงขอบเนี่ยมันมีสันอยู่ถ้าเราเอาตัวผู้มาอยู่ฝั่งนี้เอาตัวเมียฝั่งนี้เวลาเราถอดเนี่ยเราจะถอดลำบาก
ลำบาก
อืม
เพราะมันจะเจอแง่งแง่งเล็ก
เจอแง่ง
ไม่ต้องตึงใช่ไหม
ไม่ต้องตึง
โอเค
นี่ก็จะเป็นแกนเพื่อเอาไว้ปรับมุมเงย
เพื่อรับกับแสงอาทิตย์
ใช่
ตามเวลาต่างๆ
แกนเนี่ยมันจะสามารถ หมุนได้
อ่าหมุนได้รอบ
หมุนตามหา
นั่นแปลว่าหมุนได้ทั้งทางแนวระนาบและแนวแกน x แกน y หมุนได้หมด
ตอนนี้เราก็จะยกตัวนี้เนี่ยมาเข้า
เข้า ประกอบโอเคยกเลยครับเดี๋ยวคุณน้องเป็นคนประกอบข้างล่างแล้วกัน
ครับ
อันนี้เสียบไว้ตรงกลาง
เสียบเข้าไปในรูเลยครับ
เสียบไว้เลย โอเคนะครับ
หมุนในทางด้านนี้หน่อยครับ เราต้องเอาเข้าแกนก่อน
คือต้องให้เข้าข้างใดข้างหนึ่งก่อน
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ยังยังยัง โอเค
อ่าได้เข้าเข้าข้างนู้น
โอเคได้แล้วครับ
แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกครับ
อันนี้จะเป็นสลักนะ
บีบบีบก่อนจะได้ครับแล้วค่อยเข้าไปแล้วค่อยค่อยงัดให้มัน
โอเคได้แล้วครับ
ได้แล้วพอได้แล้วทีนี้เราก็มา
อ่ะ ส่วนนี้
มาติดตัวนี้
อ่าได้แล้ว
ใช่นี่ไหม
อ่าเอาที่คุณน้องมีอ่ามือมันเยอะเกิน <laughs> เขาเรียกร่วมไม้ร่วมมือ <laughs> หลายมือ อ่าส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับไขขึ้นไขลงได้นะครับแต่เดี๋ยววิธีการทำงานเดี๋ยวจะมาปรับตั้งดูอีกทีนึงนะครับตอนนี้ทำให้ดูก่อนว่านี่มันคือส่วนที่จะปรับให้มันเงยหรือว่าก้มลงได้นะครับส่วนนี้นะครับอ่าโอเคตอนนี้เราไปปรับตั้งส่วนอื่นก่อน
ในส่วนนี้ก็จะเอาไว้เพื่อตั้งภาชนะ
แล้วแสงที่มาจากดวงอาทิตย์ก็จะ
มันก็จะรวมแสง
รวมมาอยู่ตรงนี้นี่คือหลักการเทคนิคที่จะรวมแสงเพื่อที่จะเอาแสงมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
ก็เสร็จแล้วครับตัวนี้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็คือรอมุมจากดวงอาทิตย์ที่จะส่งตกกระทบมาที่จานพาราโบลาจานพวกนี้เนี่ยเป็นจานดาวเทียมก็ได้นะครับมันก็คือ
เราก็ หลักการสะท้อนรวม
หลักการสะท้อนเป็น
รวมแสงมาให้
พาราโบลิกเหมือนกัน
ใช่
สูตรพาราโบลิกเนี่ยเดี๋ยวว่างๆครูจะนำเสนออีกทีนึงนะครับว่าทำยังไงบางทีไม่ต้องไม่ต้องมีพวกนี้ทำเองก็ได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งครูจะพามาประกอบอาหารจริงครับว่ามันจะประกอบได้จริงไหม ไว้
หุงข้าวได้ไหม
หุงข้าวได้ไหมทอดไข่ได้ไหมทำอะไรก็ได้เนาะนี่คือความร้อนที่เกิดจากดวงอาทิตย์นะครับ
เป็นฟรี ฟรี energy
ฟรี อ่า free energy ครับโอเคครับครับก็คิดว่ากิจกรรมอย่างนี้นะครับน่าจะต่อยอดไปถึงอะไรอะไรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละบุคคลนะครับว่าเราจะเอาตรงนี้ไปทำอะไรอันนี้คือวัสดุที่ซื้อมาสำเร็จแต่ว่าจริงๆแล้วสามารถเอาวัสดุใกล้ตัวนั้นมาทำได้นะครับ
<laughs>
วันนี้แสงน้อยเราก็คงจะใช้น่าจะใช้ในการอุ่นอย่างเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดมีแสงมากกว่านี้นะครับอาจจะทำให้อาหารสุกเลยก็ได้นะครับตอนนี้ครูหน่องกำลังปรับมุมเพื่อให้จุดรวมแสงนั้นไปรวมอยู่ที่ก้นของภาชนะนะครับ ด้านล่างของของภาชนะ ประกอบอาหารใช่ไหมครับอ๋อมันรวมแสงจากจานพาราโบลิกเนี่ยนะ ถ้าแดดจัดๆเนี่ยก็เพียงพอในการที่จะประกอบอาหารได้ได้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะอุ่นในตัวเกี๊ยวกุ้งในนี้เราก็ใส่น้ำไปสักหน่อย
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวพอน้ำเดือดเป็นไอขึ้นมาเกี๊ยวกุ้งตรงนี้ก็จะอุ่น
อุ่นได้
อุ่นได้ทานได้ทานได้เลย
ทานได้เลยนะครับอุ่นได้ทานได้
ครับ อันนี้ก็ จะเป็นตัวอย่างการประกอบอาหารโดยจะใช้พลังงานที่มีอยู่ทุกวันฮะฟรี
มีทุกวัน
นะครับเราก็ประยุกต์ อันนี้ก็เป็นเป็นคอม commercial ที่เขาทำมาขายแต่ถ้าเราสามารถจะประยุกต์ในรูปแบบง่ายๆของเราก็ก็สามารถทำจากกระดาษจากฟอยล์
อืม ได้รูปแบบ
ได้หลายรูปแบบครับ
โดยหลักการเดียวกันคือรวมแสงให้เป็นอยู่ที่จุดเดียวกัน
ถ้าถ้าเป็นภาชนะที่เป็นรูปแบบอื่นมันก็จะสะท้อนไปสะท้อนมาแล้วก็เกิดเราก็เก็บกักเก็บความร้อนเอาไว้ให้อยู่ในนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด
นะฮะ
ทำให้อาหารเนี่ยอุ่นได้หรือ สุกได้
ร้อนสุกได้ประกอบอาหารได้นะครับ
ประกอบอาหารได้
โอเคครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับเราทำขึ้นมาเพื่อโครงการฝึกอบรมลูกเสือสเกลโกโซล่านะครับแล้วก็เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนคลิปหน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ